สวัสดีค่ะ สสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะคะ วันนี้แม่เห็นว่าเออเราอยู่ไทยแล้วก็ติดโควิดด้วยนะคะก็ไม่มีอะไรทาน คุณแม่ก็เลยส่งของจากที่เชียงตุงมาให้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปรับกันนะคะ ไปรับของที่แม่สายเนาะว่ามันจะเป็นยังไงจะฝากอะไรมาให้ลูกสาวกินนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็กำลังออกเดินทางนะคะ เดินทางมุ่งหน้าไปสู่แม่สายเพื่อที่จะไปรับของที่คุณแม่ฝากมานะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างทาง ไม่รู้ว่าคุณแม่จะฝากอะไรมาให้ลูกสาวนะคะ กลัวลูกสาวไม่มีอะไรกินนะคะ อยู่ที่ไทยก็เลยฝากของมาให้นะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะว่าข้างใน ที่แม่ฝากมาให้นั้นน่ะมันจะเป็นอะไรนะคะ ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วแม่สายแล้วนะคะ เขาบอกว่าให้มารับที่หน้าสะพานหรือว่าหน้าด่านนะ ตอนนี้เราก็จะถึงหน้าด่านละ โอ้รถไม่ค่อยเยอะเลยเนาะตั้งแต่เขาปิดด่านมาเนี่ย อ๋อติดไฟแดง รอไฟแดงแป๊บหนึ่งนะ รถโล่งเลยนะวัน นี่นะคะ นี่ก็คือของที่คุณแม่ส่งมาให้นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีบัวซุน ไม่รู้ว่าที่ไทยเรียกอะไรนะ มันจะมีแต่ภาคเหนือ อากาศหนาวๆจะปลูกขึ้นนะตัวนี้ แล้วก็อันนี้ทับทิมทับทิมที่เราปลูกเองนะคะ อันนี้หอมเป็นคนปลูกเองที่บ้าน เป็นคนปลูกเองกับมือเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะมีบรอกโคลีแล้วก็มีกระหล่ำดอกข้างในจะมีอะไรบ้างนะ เอาผักมาให้ทานด้วยนะ นี่เป็นอะไรบ้าง อ๋อ นี่ก็เป็นผักเหมือนกัน อันก็เป็นถั่ว เยอะมาก เดี๋ยวจะออกมาก่อน ข้างในมันจะมีอะไรอีก นี่จะมีโซนนี้ นี่จะเป็นบรอกโคลีนะคะ ปอกปลูกเอง เพราะว่าที่บ้านเป็นเกษตรนะคะ พ่อแม่ทำสวน โอ้ มีขนมมาด้วย อันนี้มัน มันเขาจะเป็นขนม ของพี่น้องไทยเหนือนะ เขาเรียกเข้าภาษาที่นู่นเรียกว่าเขาคีม่านะ แต่ที่ไทยไม่ ไม่เห็น เนี่ยมีขนมมาด้วย นี่เห็นกระหล่ำดอกไหมเท่ากับหน้าใหญ่กว่าใบหน้าหอมอีกนะแต่ว่าที่บ้านอะถูกมากเอ่อเพราะว่ามันส่งออกไม่ได้เนาะส่วนมากตอนนี้ยิ่งเศรษฐกิจตอนนี้มันเอ่อสะพานก็ปิดด้วยอย่างเงี้ยแล้วส่งเข้าไทยก็ไม่ได้เมื่อก่อนยังแบบเออเขาก็ไปรับซื้อมาแล้วก็มาขายที่ไทยอย่างเงี้ยก็ยังได้ขายอยู่นิดหน่อยนะเนี่ยลองทายดูนะคะว่าเอ่อดอกละเท่าไหร่ เดี๋ยวหอมจะมาคอมเมนต์ตอบนะว่าเออดอกละเท่าไหร่ที่นนขายนะ ที่ไทยอันนี้ประมาณโลสองโลอย่างนี้ได้นะประมาณหกสิบกว่าบาทแล้วขั้นต่ำห้าสิบบาทนะเพราะว่าเออเราชั่งเป็นกิโลเนาะที่ไทยอ่ะแล้วมันไม่อร่อยเหมือนที่บ้านด้วยนะที่บ้านน่ะจะกรอบมากเพราะมันน่าจะเกี่ยวกับดินด้วยอากาศด้วยอย่างนี้นะคะอันเนี้ยปลอดสารพิษด้วยนะเพราะว่าที่บ้านมันเออเอาตรงๆก็คือปุ๋ยมันแพงอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นแบบเออ เอาปุ๋ยอินเอ่อปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่อะไรอย่างนี้ไปใส่นะดินก็ดีด้วยนะที่นู่นนะ ปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ เห็นไหมโอ้อันนี้แบบนี้ โอ้มีแต่ผักนะคะ โอ้อันนี้ก็เป็นผักอันนี้ก็มีด้วยเนี่ยมียอดถั่วลันเตาโอ้ยอดถั่วลันเตาก็เอามานะคะ อันนี้ขึ้นช่ายก็มีด้วย มันมีเยอะมาก เอามาจากที่บ้านเหลืองแล้วนะอันนี้มีเอ่อผักกาดดองเลยนะผักกาดเป็นหัวเนี่ยเรียกอะไรก็ไม่รู้ผักกาดภาษาไทยนะ มีผักกาดด้วย เนี่ยแล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า หมัก ก้อนะภาษาที่ไทยก็มีนะแต่ไม่รู้ว่าเขากินหรือเปล่าลอง search หอมลอง search ดูในเอ่อ Google แล้วเขาเรียกว่าหมักเคาะนะใช้คอควายนะแต่ว่าที่ที่บ้านอ่ะเรียกว่าหมักก้อเป็นกอไก่ อย่างนี้นะอันเนี้ย เดี๋ยวจะมาทำคลิปโชว์นะคะว่าเขากินยังไงนะตัวนี้นะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยมีงา งาขี้ม่อนเอาไว้ทำข้าวปุ๊กนะคะ อันนี้มีนี่ด้วย โอ้มีแต่ผักอันนี้เป็นผักอะไร ผักต้องโอนะภาษาไทยภาษาที่บ้านเรียกว่าผักคีโบนะอันเนี้ย โอ้มีแต่ผักนะคะ หลักๆก็มีจะจะเป็นกระหล่ำดอกเนาะเพราะว่าบ้านหอมมันต้องบอกก่อนว่าเป็นบ้านเอ่อ เกษตรนะทั้งหมู่บ้านก็คล้ายๆถ้าเทียบกับทางไทยก็จะเป็นเหมือนโอท็อปเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าทั้งหมู่บ้านก็จะปลูกกระหล่ำดอกหมดเลยนะคะกระหล่ำดอกสีขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกนะคะว่าเออราคากระหล่ำดอกดอกใหญ่ๆใหญ่กว่าหน้าหอมเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะคะตกเป็นเงินไทยกี่บาทนะคะ ยังไม่จบค่ะอันนี้เป็นผักอะไรเนี่ย เออ อันนี้ไม่รู้ว่าเรียกพระผักอะไรอ่ะอันนี้เอาไว้ใส่เจียวใส่ไข่นะ เนี่ย เจียวใส่ไข่อร่อยมากมันมีหนามหนามด้วยนะอันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรก็ไม่รู้ นะ โอ้หลักๆก็จะมีเท่านี้นะคะมีแต่ผักหมดเลยนี่ก็เป็นผักกาดดองนะอันเนี้ยอันนี้เอามา แกงใส่หมูนะ แล้วก็มีผักเคาะเนี่ยกระหล่ำ กระหล่ำดอกนะส่วนมากก็จะมีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันแล้วนะคะ นี่นะคะเราจะมาเฉลยกันแล้วนะคะมากเลยนะใหญ่ใหญ่กว่าหน้าหอมอีกอะดูสิอันเนี้ยที่คนคิดว่าราคาเท่าไหร่ หอมจะบอกให้นะอันนี้เพราะว่าที่เชียงตุงมันส่งออกไม่ได้เนาะแล้วก็ คนในเมืองบางคนก็แบบ ปลูกเองอย่างเงี้ยปลูกกินเองนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้เข้าตลาดแบบเนี้ยเราก็ส่งออกไม่ได้ด้วยอย่างนี้ก็จะถูกมากเนี่ยคนคิดว่าเท่าไหร่ เกือบสองกิโลเลยนะอันเนี้ยราคาที่บ้านอะขายเอ่อ สิบกว่าบาทอะสิบสองบาทเท่านี้แหละค่ะคุณ ดูสิถูกมากเลยอะดูสิคะ ผักที่โน่นนี่แบบถูกมากจริงๆ เนี่ยสิบสองบาทซื้อที่ไทยไม่ได้นะคะประมาณเนี้ยยิ่งถ้าแบบเออเราปลูกเหมือนกันทั้งหมู่บ้านใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าเออ รอบไหนอ่ะปลูกแล้วก็มันออกชนกันอย่างเนี้ยแบบ ทั้งเออสองสามบ้านเอออย่างเงี้ยสองสามสองสามสองสามหลังคานะคะที่เขาปลูกแล้วก็ออกพร้อมกันทีเดียวอย่างเงี้ยมันก็จะถูกลงเยอะมากถ้ายิ่งแบบทั้งหมู่บ้านเลยอย่างเงี้ยก็จะยิ่งถูกกว่าเดิมยิ่งหน้าหนาวอย่างเงี้ยแบบอากาศมันก็เย็นด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำมากเท่าไหร่อย่างนี้นะคะยิ่งจะแบบออกเยอะมากเพราะฉะนั้นเราก็เลยถูกมากดอกหนึ่งอ่ะประมาณแพงสุดก็สิบห้าบาทนี่แหละค่ะถ้าเราตีเงินค่าเงินตอนนี้นะดูสิคะถูกมากเลยอ่ะอยู่เชียงตุงอ่ะจะกินผักปลอดสารพิษอะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าที่นู่นจะพวกเอ่อนำข้าวเช่นน้ำมันเกลือเออเกลือนี่ที่นู่นก็มีอยู่นะคะ เกลือของพม่าก็มีส่วนมากจะเป็นน้ำมันแพงชูรสแพงแล้วก็แบบเครื่องน้ำมันหอยเอยอะไรแบบเนี้ยมันจะแพงมากนะคะเพราะว่าของนำเข้าเนาะของไทยเนาะส่วนส่วนผักอะไรแบบเนี้ยก็จะถูกมากหมูก็แพงอยู่นะแต่ว่าหมูที่นู่นมันเป็นหมูเลี้ยงมันไม่ได้เป็นหมู ซี พี อะไรอย่างนี้มากเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราจะได้กินผักที่บ้านนะคะผักปลอดสารพิษนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปแล้วนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ